ครับวันนี้เรามาพูดถึงเทปแปด Track นะครับในวันที่ สิบห้า กันยายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับคือวันแรกที่เทปแปด Track ออกสู่ตลาดนะครับและมีขายเฉพาะในร้านอะไหล่รถยนต์เท่านั้นนะครับบริษัท Ford Motor เป็นเจ้าแรกที่ผลิตเครื่องเล่นเทปแปด Track เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในรถยนต์ที่ผลิตออกขายในสหรัฐอเมริกา Ford Mustang เป็นรุ่นแรกที่ออกมาพร้อมกับเครื่องเล่นเทปแปด Track ในห้องคนขับ ช่วงนั้นเขาคาดการณ์นะครับว่ามันจะไปได้ดีนะครับแต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างที่คาดนะเพราะว่ามันทำประโยชน์ได้น้อยมากนะครับมันเป็นม้วนใหญ่แล้วก็ดูเกะกะนะครับทำความสะอาดดูแลอะไรก็ยากแต่เทปแปด Track เนี่ยก็ได้รางวัลอยู่หลายสาขานะครับมันถูกคิดค้นในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับเทปแปด Track จะมีแกนสำหรับเก็บเทปอยู่แค่แกนเดียวนะครับส่วนเทปคาสเซ็ตจะมีอยู่สองแกนนะครับคือแกนรับแล้วก็แกนส่งนะครับส่วนตัวเส้นเทปนะครับแบ่งออกเป็นแปดร่องนะครับหรือแปด Track นะครับเหตุนี้อันจึงเรียกว่าแปด Track นั่นเองนะครับเวลาเล่นหัวอ่านก็จะกดลงบนเส้นเทปเพียงสอง Track นะครับเพื่ออ่านสัญญาณออกมาเป็นสเตอริโอนั่นเองนะครับส่วนสายเทปนะครับมีลักษณะต่อเนื่องกันหมดนะครับ จึงทำให้เล่นคือไม่มีวันสิ้นสุดนะครับไม่มีการสุดนะครับเว้นเว้นแต่เราจะกดหยุดเล่นเองนะครับซึ่งเทปคาสเซ็ตเนี่ยมีหัวและท้ายนะครับเชื่อมติดกับแกนนะครับหากเล่นสุดก็จะหยุดเองนะครับหรือว่ากลับด้านเพื่อเล่นใหม่นั่นเองนะครับ ครับมาดูตัวอย่างเครื่องเล่น เทปแปด Track นะครับอันนี้เป็นยี่ห้อ Rising นะครับซึ่งผมมีอยู่นะฮะพอดี คุณน้านะครับให้ความอนุเคราะห์นะครับให้มาเป็นตัวอย่างนะครับ เนี่ยนะครับ ครับและอันนี้ก็คือเครื่องเล่นเทปแปด Track นะครับที่ใช้ในรถยนต์นะครับแค่ใส่เทปนะครับแล้วก็มีตัวกดกดกดเพื่อสำหรับเลือก track นะครับ ครับก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ National นะครับ มีเสียงก้องด้วยนะครับตัวนี้เป็น ตัวเปิดนะครับเปิดปิด แล้วก็ตัวนี้เป็น ปรับเสียงก้องนะครับแล้วนี่ก็เป็น เร่งเสียงของไมค์เนี่ย นี่ก็เสียบไมค์หนึ่งกับไมค์สองนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น ใส่เทปแปด Track นะครับ ใส่ไปปุ๊บนะฮะแล้วก็กดตัวนี้ เพื่อที่จะเริ่มนะครับ จะดูจะฟัง track หนึ่ง track สอง track สาม track สี่นะครับหมายถึงแปด track จะมีคู่สเตอริโอนะฮะใช่ไหมฮะ เราต้องการดูนี่เราก็กดปั๊บมันก็เลื่อนมานี่กดปั๊บเลื่อนมานี่นะฮะ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ผมไม่มีไม่มีม้วนนะครับตัวนี้ Echo เนี่ยมันใช้เป็นสปริงนะไม่มีวงจร Echo หรือว่าวงจรเสียงก้องนะสมัยก่อนนะใช้สปริงในการเป็นให้มันเป็นห่วงๆนะครับ ฝากไปด้วยนะครับตัวนี้เทปแปด Track แปด Track Tape Player นะฮะตัวนี้ National นะครับ รุ่น อาร์ คิว แปดสอง นะครับ ใช้แบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ